สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม son goku Super Saiyan God Super Saiyan
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ สำหรับคนอย่างฉัน มันดีไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอก ไม่ว่าจะรักใคร ก็เจ็บกลับมาทุกที
ก้มหน้า ก้มได้เท่านี้นะ เงยหน้า คอเป็นหลวมๆฮะ โค้งตัวไปข้างหน้า เอนตัว อ่ะ เอนตัวได้ขนาดนี้ แขน หมุนได้ ข้อศอก ไบเซป ต่อยหน้าตัวเองได้ไหม ถึงแต่ต้องบังคับหน้ามาใส่ด้วย ข้อมือ หมุนได้ ขยับได้ กางแขนได้แค่นี้เอง เตะไปข้างหน้า เตะไปข้างหลัง อ่า งอเข่า อืม ข้อเท้า ปลายเท้า แหกขา ได้ไม่เยอะแฮะ ได้เท่านี้ มันเหมือนเดิมเลย หงิกสองนิ้ว หงิกห้านิ้วคู่หนึ่ง มือปล่อยพลังอีกคู่หนึ่ง มือ teleport เฉพาะข้างขวา ยิงฟัน อ้าปาก ยิ้ม อันที่ได้มาเพิ่มนะฮะ อีกสามหน้า ส่วนหน้าที่ติดมาเป็น บึ้งตึง และเอาจริงเอาจัง เปลี่ยนหน้า ทำไมหลวมจังวะ อืม ดีขึ้นนิดนึง อันนี้ขยับได้ครับ
คนรูปร่างแบบ
ได้เวลาวัดความสูงของ son goku ซูเปอร์ไซย่า God ซูเปอร์ไซย่านะครับ son goku ซูเปอร์ไซย่า God son goku ซูเปอร์ไซย่าขั้นสี่ son goku ซูเปอร์ไซย่าขั้นสาม son goku ซูเปอร์ไซย่าขั้นสอง son goku Awakening son goku ไคโอเคน son goku Raised on Earth โกคูล้วนๆก็เต็มจอ The Rock Exi Iron Spider Amazing Yamaguchi กัปตันมาเวล Thor Final Battle Edition มาจินบู บาตะ ธานอส broly โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
เรื่องแบบนี้โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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 